ในไตรมาสที่ สาม ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นอกจากตัวเลขของคนที่ว่างงานมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นแล้ว ยังพบว่าเด็กจบใหม่ในระดับอุดมศึกษาว่างงานมากที่สุด แล้วสถานการณ์ของเด็กที่จบใหม่ในระดับอุดมศึกษาของภาคเหนือจะเป็นอย่างไร และจะทำอย่างไรให้เข้าสู่ตลาดแรงงานในอุตสาหกรรมใหม่ได้ ไปดูกันในรายการ Northern LMI Station ข้อมูลจากสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เปิดเผยถึงภาวะสังคมไทยในไตรมาสที่ สาม ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกี่ยวกับสถานการณ์แรงงาน คนไทยมีงานทำประมาณ สี่สิบ ล้านคน ส่วนใหญ่อยู่ในภาคบริการ มีจำนวนคนว่างงานประมาณ สี่แสนหนึ่งหมื่น คน เมื่อเปรียบเทียบกับไตรมาส สาม ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพิ่มขึ้นร้อยละ สามจุดสอง โดยคนว่างงานที่เคยทำงานมาก่อน เพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น คน คิดเป็นร้อยละ สองจุดแปด ส่วนใหญ่มาจากสาขาการขายส่งขายปลีกและสาขาการผลิต และคนที่ไม่เคยมีงานทำมาก่อนเพิ่มขึ้น สองแสนสามหมื่น คน คิดเป็นร้อยละ สามจุดห้า ส่วนใหญ่เป็นเด็กจบใหม่ สาเหตุเกิดจากหลายอุตสาหกรรมเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี ทำให้โครงสร้างการผลิตแบบเดิมไม่ตอบสนองต่อความต้องการของตลาด ผู้ประกอบการจึงต้องปรับแผนการผลิตแบบใหม่ จึงเริ่มมีอุตสาหกรรมใหม่ๆเกิดขึ้น และข้อมูลของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ บี โอ ไอ ระบุว่าอุตสาหกรรมที่มีการลงทุนเพิ่มส่วนใหญ่ เป็นอุตสาหกรรมที่มีความสำคัญต่อการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจไทย เช่น กิจการ Data Center ขนาดใหญ่ การประกอบและทดสอบเซมิคอนดักเตอร์และวงจร การผลิตแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ การผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ การผลิตเครื่องจักรความแม่นยำสูง การผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน ซึ่งอาจทำให้เกิดการจ้างแรงงานไทยประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนในอนาคต จากข้อมูลของ บี โอ ไอ เมื่อมาดูสถิติการแจ้งความต้องการแรงงานในระดับอุดมศึกษาในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการผลิตแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ของภาคเหนือ จากระบบไทยมีงานทำของกรมการจัดหางาน พบว่านายจ้างสถานประกอบการแจ้งความต้องการแรงงานในระดับอุดมศึกษาเป็นไปอย่างต่อเนื่อง ซึ่งตำแหน่งงานส่วนใหญ่ที่นายจ้างสถานประกอบการต้องการคือ วิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ ช่างปรับอิเล็กทรอนิกส์ ช่างประกอบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ โปรแกรมเมอร์ นักวิเคราะห์ระบบ และตำแหน่งงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง และเมื่อเปรียบเทียบกับผลการบรรจุงานปรากฏว่ามีจำนวนน้อยกว่าความต้องการของนายจ้างสถานประกอบการ ซึ่งอาจเนื่องมาจากวุฒิการศึกษาและประสบการณ์การทำงาน ยังไม่ตรงตามความต้องการของนายจ้างสถานประกอบการ และแรงงานไม่มีทักษะหรือฝีมือตามสายงานที่นายจ้างสถานประกอบการต้องการ โดยเฉพาะด้านเทคโนโลยีและดิจิทัล จึงทำให้แรงงานที่จะเข้าสู่ตลาดแรงงานด้านนี้ต้องมีการปรับตัวและพัฒนาตนเอง ดังนั้นหากนักเรียนนักศึกษาที่มีความสนใจและต้องการจะเข้าสู่ตลาดแรงงานในอุตสาหกรรมด้านการผลิตส่วนประกอบอิเล็กทรอนิกส์ จะต้องศึกษาในสาขาที่ตรงหรือเกี่ยวข้องกับสายงาน เช่น วิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ วิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ วิศวกรรมซอฟต์แวร์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์อิเล็กทรอนิกส์ การจัดการอุตสาหกรรม จึงจะสร้างโอกาสให้ได้รับการบรรจุงานมากยิ่งขึ้น ส่วนกำลังแรงงานที่ต้องการทำงานในอุตสาหกรรมด้านการผลิตส่วนประกอบอิเล็กทรอนิกส์ต้องมีการ upskill และ reskill ทักษะ และองค์ความรู้ให้กับตนเอง ให้ตรงตามความต้องการของนายจ้างสถานประกอบการ โดยการฝึกอบรมหลักสูตรต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง เช่น หลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นสาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ หลักสูตรการฝึกอบรมอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ หลักสูตรช่างอิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้น และเข้ารับการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน เพื่อขอรับหนังสือรับรองความรู้ความสามารถทั้งภาครัฐ เช่น สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน และภาคเอกชน เพื่อนำใบอนุญาตประกอบวิชาชีพมาใช้ประกอบการสมัครงาน เพื่อเพิ่มคุณค่าให้กับตนเองในการเข้ารับการทำงานต่อไป